สบายดียามแลงๆพี่น้องพบพ้อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนาทักทายสบายดีเด้อ น้องหลีกับแม่ย่าก็เอางัวเข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่คอกพู้น ดำนา ดำในน้องนี่ก็เขียวงามขึ้นมาเลยนะ จำได้บ่พี่น้องสามคน <laughs> น้องเนยน้องหลีดสะน้ำเขาขึ้นมาดำ บัดสุดท้ายก็งามเด้เขาก็งามงาม บาดนี้ปลาคอเลี้ยงลูกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง ปลาคอน้อยเลี้ยงลูกยังตัวแดงๆอยู่ ยุบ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 อยู่ แม่มันตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องมันมาเลี้ยงให้น้องหน่อยเฮานี่ นี่นะตัวแดงๆนี่บ่ พี่น้องอาจสิบ่เห็นชัดปานใดเด้อ เพิ่งขยายพี่น้องเบิ่ง ลูกปลาคอเด้ๆๆแซวๆอยู่พี่น้อง ปาดโถ แบบบ่ต้องไปซื้อมาปล่อยเลยพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในน้องหน่อยเฮาเลย คัน อยากกินมันอีหลีนะเนาะ ซื้อตัดสินใจซื้อแยงมาอ้อมไว้ มาล้อม บ่ให้มันออกนอกนะแต่ว่าใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่มันออกได้แม่มัน บุยบุยอยู่แม่มันอยู่นี่แหละ เออว่ะ น้องเฮานี่ก็มีปีนี้แล้วเพิ่นมาเลี้ยงลูกใส่ น้องน้อยๆแต่ว่าน้องใหญ่บ่บ่เลี้ยงใส่เด้อบ่มี ก็ดีคือกันเนาะบ่ได้อัน ถ้ามันใหญ่ก็เอาไปปล่อยน้องใหญ่ สอนจากน้องหน่อยไปปล่อยน้องใหญ่ถ้ามันใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย น่ะยังเลี้ยงกันเซลๆอยู่ยามแลงๆ แสงแดดอ่อนๆเลยพี่น้อง ไป ผักอีตูเฮากัน เก็บดูโพดมื้อนี้บ่ดาวเพิ่นพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบโอ้ยบ่แม่น อันเด็พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดปลาตามให้หน้าให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย เสียงมันเต้นโอ้ยปลาเขาจนว่าสิมุนเบิดบ่ดาวอะ ผักอีตูเฮาก็ติดเพียซ้ำนะ เก็บกินดูเก็บกินจนว่าคุ้มอยู่ ทางเฮาก็ได้รีลุม ทางมือเฮาปลูกพี่น้องเอ้ยต้นมักซิดาก็เริ่มใหญ่แน่แล้วเด้ ซิดาเฮา สองสี่ ปลูกไว้ตะกี้ว่ามันสิตายเพราะว่าเห็ดเตา ใส่ อุ้ยออกพางเลยเด้อ คือเฮามาปลูก ตัวยังบ่เห็นเป็นหน่วยเด้บ่เห็นหมากมัน ยังบ่ทันมีหมาก สีดาหน่อยเฮาหลายอยู่เด้อปีนี้ นี่นะ ต้น ต้นน่ะก็ดก เขาขอกแล้วงัวก็อิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยพอปล่อยปล่อยแต่เช้าตอนเช้าก็ออกเล่มแถวเดินแล้วก็ พอตอน สวยมากก็เลี้ยง ให้ดิ งัวเฮาก็ พอได้ว่าทา ให้มันแห้งอีกสักก่อน จังสิ เอาลงไปให้หน้าให้ใหญ่ใหม่ เขาแถวแคมขอกงัวนี่ก็งามงามพี่น้อง สูงสูงนะผม ผมจนสุดผู้ใดพี่น้อง แต่แต่ลุ่มคันน้องลงมา พี่น้องก็ว่าสะออนน้ำอยู่ <laughs> เขาพี่นี่งามเว้ยพี่น้องเอ้ย ดีใจได้แบบว่ามีคนชมหะนะ เขาหน้างาม จักชีได้ซำใดแหละมาลุ้นน้ำกัน เลี้ยงหน้าน้องเนยนี่ลงลุ่มลงไปนี่ ไปงัวกินเขา จักผู้ใดอยู่ หาน้องเนยบ่บ่มาเลยพี่น้องเลย บ่ได้มานอนเทียงเพิ่นเลย จักไปนอนอยู่เฮือนไผเขาถามก็บ่ฮู้ ถามยายเพิ่นเสา บ่ฮู้เรื่องเลย หัวหัวห่วย น้องเนยบ่ได้มาบ่น้องเนยนะ
บ่สิเอามาก็บ่มามันบ่คือนอนบ่ขึ้นก็ไม่น่ามันคือนอนนี่แหละเพิ่นว่า
บ่มา
เออ
<laughs> อ๋อ
แต่มื้อน่ะเพิ่นแล้วมื้อเพิ่นบ่ได้ขึ้นมานอนอยู่แล้ว
ไปเลย
ไปเลย
เจ้าไปนำเอากับบ่มาบ่
เออ
เฮ็ด
แม่ไปเผาเอาอยู่เดียวอยู่น่ะ
แม่
เอาสิเผาไปอยู่
แม่ไปเผาเอากับบ่มา
เออ
โอ้ยแล้วเท่านั้นแล้วไปแล้วก็ไปเลย
มันคือนอนบ่คือนอนนี่แหละเพิ่นว่า
หาบ่มา <laughs> พี่น้องก็ได้ฟังนำกันแล้วเนาะ เรื่องน้องเนยถาม ให้ฟังจากปากยาย โอ้ยเฮาเลย แตนตอดเฮาในนี่นะพี่น้องเอ้ยจน สามสี่มื้อจังได้เศร้า เฮามาจอบเบิ่งเฮ็ดโพน <laughs> จะบ่กล้าเข้าไปเลยจังมันอยู่บนไดแตนก็ได้ มาตอดขา อันนี้ก็ หลายคนก็ อยากให้มาถามเนาะอันนี้เขาขนาด ขนาดถ้าเป็นคนนอกเนาะ ขนาดแม่เขายังบ่มา ไปตามเอากันยังบ่มา แม่แท้ๆกับยายแท้ๆ ไปตามเอากับบ่มา แล้วเฮาเป็นไผแล้วบัดนี้ นางสิกับบ่มาก็ยากแหละเนาะ นางนั่งติดเล่นอยู่ ให้นางเล่นให้พ่อ พอน้องหลีก็มา เลี้ยงงัวซอยคู่มือคู่มือน้องหลีก็ได้ น่าหักตัว ถึงเฮาสิบ่ได้คอยส้มน้องหลีดพอบันไดเลยพี่น้องแต่ว่าในใจลึกๆนั่นแพงไหนบัดสิบ่ได้แบบว่าเออส้มแบบเออฮักบ่ได้บอกนางแต่ว่าในใจเฮาน่ะเนาะแพงเบิดทั้งน้องน้อยน้องหลีดหั่นแหละมีแต่บอกสอนในทางที่ดีอันนั้นอันนี้เฮ็ดบ่เป็นเฮาก็บอกสอนก็บ่ได้เคยว่าสิให้สิด่าสิตีบ่บ่เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยดูเขาเจ้ามาอยู่นำเนาะสิไปเฮ็ดอันน่ะอุ้ยดอกกระเจียวขาวงามแท้เด้อุ้ยงามงามพี่น้องปลาหลายบ่อุ้ยมื้อนี้เอาลูกอันน้อยมานำบ่มื้อนี้นะมันมานเด้อพออยู่พอกินแหน่เจ้าให้เจ้าหน้าเอ้ยบ่ให้มันหลุดได้ถือก็ได้น้ำมันลีนบ่จะมาหยอดน้ำมันลีนอีบ่มื้อเช้านี่
ใช่มันจุดให้จุด
อืมนี่กับพญาชีทน
สบายดีเด้อพี่น้อง จะเป็นปลาหมันนี่เบ็ดกบหรือสองตัวคืนนี้เอาใหม่จะเป็นปลา
เปลี่ยนใหม่วะเขาตัวผูได้นี่เนาะขยะอยู่ปีกายนี่แห้งกระไรกว่านี้เนาะใกล้ได้หลายได้ตัวผูนะตุ่มๆนี่พี่น้องเลย
อยู่ โอ้
มาแล้วคุณไปตกน้ำดูใช้ดีโด
เดี๋ยว
นั่นท่วมดูแล้วโอ้
ปลาลายดูปลา
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วจะใช้อยู่ในนี่
ใส่ให้ขึ้นมาดิ
เออบัดเดี๋ยวรอเมื่อกับเบิ่งรอเบิ่งอีกเถื่อว่าได้ตอนค้าเมื่อมันมานเด้อพูนนะลูกลูกชายหลาเพิ่นก็มาอีกพูนเปียกน้ำไปเฮ็ดอะไรคือว่ามันเปียกน้ำนี่นี่ตกเขาจี้นวมๆอยู่แล้วไอ้แจ้หน้านี่
นั่นมันกระปูเห็ดป่ะ
จะเห็นอะไรหลักฐานไว้อย่าลืมดีโดคือเปียกนะผู้ ป้าเถาเสียงปลาบ่อนน่ะอีปุ้ยมันจนทนบ่ได้นะมึงดูดาว
เลาะและเพิ่นได้ยินเสียงฟ้าฮ้องเราได้อยู่ซื่อๆ
เมื่อคืนนี้บ่ได้ว่าแรด ลงให้หน้าตำตะ
เห็นอันนั้นน่ะเลาะเสียงฟ้าบ่อนก็เลาะหาแล้ว
อืม
มันบ่ได้ดอกข้างเลาะอันนี้ อยู่บ่ได้
เนาะใส่ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย
หายังปุ้ย
พูน มึงดู บ่อนี้มันเป็นดินน่ะเนาะ น่ะแห้งลงอีกแล้วดาวใบมันน่ะ
โอ้ยมันแห้งได้เนาะมันเดินหาบ่ได้
มันเค็มเนาะ
ปูน
กิตินกิตินกิตินนะผู้เจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ดีโด อืม เคยได้เคยมีพี่น้องเอ้ย ปัญญามลงกับ ป้ามาเห็นลูกปลาคอฮะนั่นดาว
นี่ใช่
นี่น้องหน่อยฮะดิ
เอานี่แม่งออกมาไว้นี่ได้กินบ่
มึงเนี่ยมันดูดน้ำเลี้ยงใบมันเลยผู้
อืม
คำสำได้สำหนึ่งเนี่ยดูดขึ้นมาเลย แตกกกแตกกออยู่เด้อเขาปีนี้ กอง่างดอก นี่น่ะแถวนี้ปีกายนี่เสียเบิดเลยแถวนี้นั่นเนาะดาว นี่ มาเทียบใส่ปีกายกับปีนี้กับ ปีนี้แล้วพอดุนกว่า
ให้เทิงก็งามให้เทิงก็งามเป็นบักละลายนี่ผู้บ่ได้งามน้อยเดียวให้เทิงนี่ได้ได้หลายกว่าปีแรกหลายเท่า ปีแรกนี่น้ำบ่ถึงได้น้อยเดียวนี่
อืมแล้วก็ยังงามเนาะ
อืม
เบ็ดเจ้าบนิขาดนี่
อืมขาดคืน
นี่นะแถวนี้ก็นาตึนเลยเนาะแถวนี้นะพี่กายนี่โอ้ยบ่ ไปแต่อยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำจนว่ามาแต่เที่ยววังเวียงเนาะ มาเห็นเขาแล้วป้าดโถว่าใจอ่อนโยบโดด
คนมาสีคน
อืมป่านนี้บ่ดาวเพิ่น เอา ปุ๋ยมาหว่านอีกบ่จักมื้อนี้หว่านอยู่แถวนี้
หวาน
ถ้าเบิ่งเรื่องความงามของมันสิแตกต่างกว่าปีกาย แล่นก่อนเลย ไปก่อนเลยคือเพิ่นหูจักนี่ ก็เป็นปล่อยเพิ่นขึ้นเมื่อเพิ่นสิขึ้นเมื่อใดเยาวะเนาะ
บ่จื้อกินไก่กระดอก เคยมาสองสามเทื่อ สิได้
ตอนแรกยาเท่นนั่น ชวนไปเห็นเยี่ยงหอย แต่ว่า บ่มีไผนอนนำมื้อนี้ก็เลย บ่ได้บ่ได้ไปเป็นมื้อหน้า
แล้วตอบมาแล้ว
อืม กลับมาแล้ว ก็ยิงแขวมา
นี่
<laughs> คือใส่ทีแท้
ปลาไหล
แล้วใส่แถวใหญ่ๆเท่านี้บ่ดี
อืม ท่านนี้แหละ
มันมีแต่แถวใหญ่ๆเนาะ ดุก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 อยู่นะ
แต่ทีทีมามันก็ได้ดุดแต่ละมา ล้างได้เนื้อบ่นัว นะพูดไปหาอะไรยังอีกล่ะ เดียวเด้ โอ้ย
ก็ง่างก็ง่างอยู่เขาเขานะ แปลว่าเจ้าได้หินดำเท่านี้นะเนาะ
ขอได้ดำเรียนนะ
แถวนี้
กล้ายาว
ใส่ซองใส่ซองมันก็แตกขึ้นมาเด้อ แตกขึ้นมาอย่างละหนึ่ง แถวนี้ว่าอันไหนดีเนาะมันอ่ะนะ
มีทั้งสี มีทั้งสีมัน สีมันก็งามเหมือนกันแหละมันก็เบิดนะ
มื้ออื่นเช้าเอาลงมาฉีดเนี่ย
เสาไป
เดี๋ยวพี่น้องเลยเลาะใส่เบ็ดยามแรงๆไว้พอกันใหม่คลิปหน้ามือ ตอนค่ำผู้ใดพี่น้องสิลงมายามเนาะวันนี้ก็พาพี่น้องมาชมความงามของเขาก็มาถาม เกี่ยวกับน้องเนยถามยายเพิ่น เวลาก็พามาใส่เบ็ดกบ ป๊อดโถจะได้ยินคือขออยู่
ปลา นี่ ตัวเขาใหญ่เนี่ยหายนี่นะมีอยู่
โอ้ยเสือเบ็ดเจ้านี่มันสิพ่ออีหยังมัน
กระถือมันก็ขาดเบ็ดนะ
เนาะ
ก็บ่ได้วางต้นน้ำปลาน่ะดอกปลาดุกปลาหยังก็เอา
เออขอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อมันมันมื้อนี้
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยหาใส่เบ็ดก่อนให้มันแล้ว
สบายดี